สวัสดีกับวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ด้วยกันสองคนกับพี่เออีกแล้วครับ บิวบองเราก็แย่ครับ <laughs> ยังไม่หายนะครับผม พี่เอเลยจัดการเชื่อมล้อเองเลย ในฮี เขาบอกว่าวงการเชื่อมล้อนี่ต้องสะเทือนครับ พี่เอได้จับหัวเชื่อมแล้ว อย่ารับดิ อย่ารับ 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 นี่ มีสะดุดใส่ด้วย
ฟังเสียงก็รู้แล้วเอ๊ะ
นี่
ดูรอยเชื่อมไปน้อง
มีสะดุดใส่ด้วย นี่
แต่
นี่ของเรานี่เป็นงาน CO2 นะครับ วุขี่เร็วแท้ปะ เป็นงาน CO2 นะครับผม ทั้งวงเลยนะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะทุกคน มีอยู่สองคนนี่แหละ เมื่อกี้ก็เกือบไปแล้วนะทุกคน อย่าชะล่าใจกับเครื่องจักรนะครับ นี่ครับ ผมจะเล่าเท้าความให้ฟังนะทุกคนว่าทำไมถึงขาดนะครับ เราม้วนล้อเหล็กใช่ไหม เราม้วนล้อเหล็กนี่แหละทุกคน เรากำลังม้วนไปดีๆเลยเนี่ย บิดเลยเห็นไหม เสียเลยครับ บิดเลย ก็ประคองครับ เราใส่ถุงมือแบบนี้ นี่เราใส่ถุงมือแบบนี้เนาะ เราจะมีเหล็กนะครับ เหล็กวงเราอะ เราก็จะดัดไปเรื่อยไปเรื่อยเนาะ เราก็ประคองเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ประคองเหล็กอยู่ตรงนี้ เพื่อที่เราประคองนี่เพื่อไม่ให้เหล็กมันบิดนะครับผม ไม่ให้เหล็กบิดนะ แต่นี่ก็พลาดครับ ถุงมือมาก็เหล็กด้วยครับ เข้านี่เลย บดเลยครับตอนนี้ โอ้โห ขนลุกไม่หายเลยผมอะ บดไปครับ ดูว่าถุงมือยังหนานะครับผม ดูครับขาดครับ นี่ครับ เข้านี่เลยครับ กลางร่องนี่เลยนะครับผม เพราะเหล็กเรามันก็เต็มร่องนี้อยู่แล้วนะครับ บดไปเลยครับ นี่แหละ ท่านี้แหละทุกคน ไปเข้าบุ๊บ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ดีนะผมใส่ไม่สุดนะครับ ดีนะผมเหลือไว้นะ ผมจะเหลือไว้ประมาณนี้ไปปลายครับ ผมได้ยินเสียงแบบกวบกวบเลย โอ้ย ผมนี่ขนลุกกับพี่เอเลยครับ เกือบไปแล้วครับ นี่แหละ เขาว่าอย่าชะล่าใจกับเครื่องจักรนะทุกคน อย่าเผลอนะครับ เผลอไม่ได้นะครับ เผลอนี่ถือว่าจบข่าวเลยนะทุกคน อันนี้ลูกค้าเขาจะมาเอาใช่ไหม วง 27 กว้าง 9 สเต็ป สว ครับ สเต็ปนี้ ส่วนคู่นี้ผมก็จะเอาไปส่งนะครับ เอาไปส่งที่คนส่งนะทุกคน อันนี้เขาโอนเงินมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ คู่นี้ก็จะไปที่ ฉะเชิงเทรานะครับอำเภอวังน้ำเปรี้ยวนะครับผม หน้าแปลน5รูนะครับวงไว้จอบ34นะ17ใบครับ ส่วนตัวนี้ล้อก็นี่ก็เสร็จแล้วครับเหลือแต่พ่นสีนะอันนี้เป็นของ PA ของ PA นะครับอันนี้ของผมอยู่นู่นนะครับ ก็รอไล่เชื่อมนี่แหละทุกคน ผู้ควรหายเลยครับ
ไอ้แต่ตู้ไอ้แต่ตู้ไอ้แต่
นี่นะครับเราใช้ตู้ CO2 นะครับผมนี่ครับ เชื่อมระบบ CO2 เลยนะครับ เนี่ยมันสะดุดแต่พี่เนาะ หรือว่าไฟตกหรือเปล่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วยอ่ะ เพราะว่าพี่เอเคยบ้านพี่เอมันอยู่ปลายสายนะครับผมปลายสายเลยนะครับ แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะค่อนข้างจะอันนี้หน่อย
ถึงไฟจะมาสะดุดแต่เราก็เชื่อมดีนะ
ใช่ นี่ขนาดไฟสะดุดนะเนี่ยไม่อยากโชว์
ไม่อยากจะคุยไง
ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยโอ้โหไฟเต็มกราฟเลยพี่น้องแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเหมือน
ว่า
เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะเขาใช้ไฟเยอะครับเพราะพอดีเราก็เสียเปรียบเขาด้วยเราอยู่ปลายสายนะครับ กว่าจะมาถึงเราก็เดินทางไกลอ่ะ ประมาณนี้ครับผมที่อู่ครับ แล้วผมก็จะไปส่งคู่นั้นก่อน วันอาทิตย์นะครับแล้วไปส่งวันจันทร์อันนั้นต้องเอาไปห่อ ไปส่งนะครับส่งต้องเอาไปให้เขาห่อกัน ประมาณนี้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ